สปริงสปริงสปริง
Enemies ahead!
จึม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  มันเงียบจังวะไอ้ตัวนี้ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ညညလေးတဲမှာဟဲ့ချောင်းအော်အေးစောကန်ကြီးနဲ့ထိတယ်ရအောင်အဲ့ ကောင်ထိတယ်။
อืม
เหี้ยคนพม่าไอ้สัตว์
อ่ะเส้นมันก่อนน้อยโซ่เส้นมันก่อนน้อย
ไม่กูไม่มีเลือดยิงก่อนเลย ตีพม่าตีพม่า ไปเลยไปอ่องไปได้ชุบไปได้ชุบไปได้ชุบ บอกเพื่อนมาแล้ว
มึงนี่ย้ายที่เลยไอ้เหี้ย
ไม่กูใส่เลือดอยู่ ไปข้างล่างแล้วกู จะไปที่ชุบเลยแหละ
ยังนะยังไม่ช่วยเลย
วันนั่นไง มีคนไปที่ชุบอยู่ เชี่ย ใครวะ เดี๋ยวมีคนยิงบอลละ ที่ชุบมีตัว
Enemies ahead!
ทีเดียวรู้เรื่องนะจ๊ะ น่าจะชุบเสร็จแล้วแหละระวัง บ้านแดง
Enemies ahead!
ไปนู่นแล้ว
ไกลกันยิงเลยมั้ง
Enemies ahead! Help!
อย่างเงี้ยตีมันลงแล้ว
Watch out!
ไอ้ดำปีเลยไอ้เหี้ยมองโคตรยากเลย
Watch out!
เอามันน็อกแล้วที่อื่นยิงแล้ว
Watch out! Help! Marked a location.
ชุบได้ไหม บน ไปชุบข้างบนเลยวะ ชุบข้างล่างนี่
หน้ากูมาแล้ว
เฉียมาเต็มเลยเนี่ย
ใช่ไหมใช่ไหม
I'm recalling a teammate.
สู้เลยสู้เลยได้ชุบทีเดียวเลย
Thanks.
ไหวเนาะลุกขึ้นไป นั่นแหละ
Help!
အာကွာช่วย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 တကောင်တော့လာတယ်
ไอ้เหี้ยมีคนอยู่แป๊บนึง
นี่นี่นี่นะบู ကဲကဲကဲ โอ้
I'm recalling a teammate.
ပြန်ချအောင်ပြန်ချအောင်ကောတကောင်မကြံတော့ကောင်တကောင်တော့ဝိုင်း
Thanks.
နာကောင်တော့ဝိုင်းတက်လာကြပါ
บอกเลยบอกเพื่อนดิ ได้ยิงแล้วก็ตัวเดียวยิงเลยเพื่อน น็อกไปแล้ว ตะวันตีไก่ยิงมา อยู่หลังคาเหรอ
Watch out!
ผมไม่ใช่ทีเดียวแล้วกันอย่าแตะ
Help!
กูเนี่ยโอ้ยเค ตัวเดียวตัวเดียว หลังก้อนหิน
Enemies ahead! Don't give up. Your teammates can still recall you.
ก็เห็นเลยหลังก็เห็นเล็กตัวเดียว ตัวนึงมันน็อกอยู่
เหี้ยတကောင်တော့
เบอร์สี่เข้าแล้วเข้าดิ ก้อนหินก้อนหินข้างหน้าก้อนหินข้างหน้าก้อนหนึ่ง มักเลยมักเลยเพื่อน
Marked a location.
เข้าพร้อมกันเลย นั่นแหละก้อนตรงเบอร์สามอ่ะตรงเบอร์สามอ่ะมอง
Awesome.
โอ้โหเหี้ยเลย ไม่มีใครไปช่วยมึงเลย ไปก็ได้
อยู่อย่างเดียวไปมากูมาช่วยจะไม่มาขี้อะไรสักอย่าง
ไหนที่กูลงไปฝั่งนู้นป่ะ
มีคนลงหลังคาลองเล็งดูดิคนหรือบอทเล็งดูเล็งดู น่าจะเป็นบอทแหละ ลงไปเลย
โคนสปา
บอท เล็งดิเอ้าจะหนีออกไปไหม เวลาดูเช็คเลย
ไปช่วยมึงไง
ไม่ใช่เช็คก่อน ค่อยไป มันจะเหมือนบอทเลยมันไปเหมือนบอทเลย
ลงไปนะป่ะ
ใช่ ใช่บอท
I'm recalling a teammate.
ของกูไม่เหลือแล้วมั้งฟาร์มหมดแล้วมั้ง
Thanks.
ไปที่อื่น ใช่บอท อยู่ท่าเดิมเดินช้าๆ ไอ้สัตว์มีคนยึดผ่าน สามแยกสามแยก ลงไม่ได้แล้ว
กลับมา
มีคนมีคน มันนอนอยู่อะ
Enemies ahead!
ตรงนี้คุณฆ่าไปแล้วเนี่ย
Enemies ahead!
มันดักอะ เก็บของเก็บของ อย่ามาหากูก็พา ระวังนะ จะดักอยู่อะ มีหนังใหม่ให้ดูอยู่ว่ะ Netflix
จะกูได้หลายตัวอะไรอย่างเงี้ย
มาแล้วมาแล้ว นี่
Enemies ahead!
มันเล็งใครคนอยู่ไม่รู้ เป็นจริงวะ เอาละ
ตายใช่ปะ
น็อกน็อก ไปฝั่งนู้นเลยเข้ามาก็ได้ เอา 15 ตัว วงกระติดกระเต้ลอย อยู่ในนี้แถวนี้แหละมันแอบ เช็คบนเขายังวะ
Enemies ahead! I got supplies!
มาแล้วมาแล้ว
Help!
ကွာ
Help!
ไม่หาย
ဆောမ နေမနေမနေ
เข้ามาเข้ามาข้างในเข้ามาข้างใน ตายแล้วเฮียในบ้าน
ကိုမချာပြည့်တယ်အိုးအဲ့မှာပြည့်တော့နော်တော့ကွာ
เดี๋ยวผ่ากูเลยแต่
Marked a location.
ကွာကာပြည့်တော့နော်တော့တေးတော့
Help!
ได้ไปต่อน้อง
ဒီအစိမတကောင်စီတယ်
แล้วตรงนี้กูเห็น แล้ว
Watch out!
เชี่ยระเบิด
ไม่ได้แน่เลยมัน เสียดายไว้
เดี๋ยวแล้วมันอยู่ไหนกันไม่รู้เนี่ยกูโดนวง
Marked a location.
ဒီပချာမတကောင်စီတယ်တော့ပဲချာမပစ္စည်းမဘုံပြထားလိုက်ပါလောင်းထီ
Watch out! Watch out!
นี่มีคนอยู่
Watch out!
เห็นแล้วเพื่อนกูอยู่
ဘုံပြ ဘုံရောက်ဘုံရောက်နော်ဘုံမရောက်အဲ့ဒီထဲမှာပဲအဲ့ထိတ်မှာပဲထိုင်
Watch out!
ไอ้อันนี้มีตัวหนึ่งเนี่ย
Enemies ahead! Watch out! Watch out!
มาแล้วเพื่อน
တောင်ကုန်းပေါ်မှာလည်းစိသူပြည့်ရတော့မပြည့်ရအောင်မကြည့်ပုံရတော့
เป็นยิงกูเลยเด็กป่า
Watch out!
โอเค ခင်ဗျာ
อยู่ข้างในหรือข้างนอกวะ
ခဏခဏ
เดี๋ยวข้างบนเนี่ยขึ้นไปมีตัวล็อกกูอยู่
အဲ့အဝမှာပဲစိတောင်ကုန်းပေါ်မှာစိနော်ဟိုဘက်ချန်တောင်ကုန်း
ปาใส่กันแล้ว ควันแล้วด้วย
အဲ့နောက်ကောင်သေးသွားတော့
นี่มีอยู่เสียงตีน กูเนี่ย อยู่ข้างกูจิบหาย ฝั่งนี้ยังอยู่เว้ยไม่ไปไหนวะ เห็นแล้ว เอาไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ยทางนี้
ဘယ်လိုဖြစ်သွားလဲ
ระเบิดปาระเบิดใส่กู กูไม่ได้มองฝั่งนี้ด้วยเหี้ยมันอยู่ข้างล่าง
အော်အော်နေစိမှာမရှိတယ်နေဘေးအိမ်မှာမရှိတယ်ကွာ
อันนี้กูรู้อยู่ตั้งนานกูรู้แล้ว